สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีทุกคนนะคะ มากินข้าวมื้อเที่ยงกันนะคะ มีทั้งข้าว มีทั้งขนมจีนเด้อ จะกินกับน้ำปลาร้า น้ำปลาร้าหลนใส่ปลาดุกค่ะ อยากกิน อยากกิน มันเข้ากันเด้อค่ะ น้ำปลาร้าหลนนะคะ แล้วก็จะมีผักแกล้มหลายๆ อย่างเนาะ น้ำปลาร้า ขยำน้ำปลาร้า น้ำปลาร้าของเราก็มีผักหลายอย่าง แล้วมีกระเจี๊ยบ นี่ปลาดุกเด้อค่ะ นี่ปลาดุก ปลาดุกซื้อมาสองโตเด้อ ปลาดุก น้ำปลาร้า ราดลงไปน้ำปลาร้า น้ำปลาร้าปรุงเครื่องอย่างดีนะคะ คั่วพริก คั่วหอม คั่วกระเทียม แล้วก็กระชายเนาะ ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดเนาะ ปลาดุกของเราตัวสองตัวเนี่ย เนื้อปลาดุก มากินปลาดุกด้วยกันนะจ๊ะ ต้มน้ำปลาร้าปลาดุกค่ะ สองตัวเลยวันนี้ มาเด้อ มาเด้อ ถ้าใครชอบเผ็ดก็นี่พริกป่นมี พริกป่นของเราก็คั่วเองนะ ใส่ลงไป น้ำปลาร้าหลนเนาะ ผู้ใดมักเผ็ดหน่อยเผ็ดหลายก็ใส่ลงไป มากินนำกันค่ะทุกคน มากินนำกันเด้อ อันนี้ก็เป็นน้ำพริกปลาทูนะคะ น้ำพริกปลาทูแม่สำรวยนะคะ นี่น่ากินมากเลยน้ำพริกปลาทู เขาทำอร่อยนะ น้ำพริกปลาทู น้ำพริกปลาทูแม่สำรวย กินกับผักเยอะๆ มากินขนมเส้นนำกันเด้อค่ะ กินขนมเส้นซาวน้ำปลาร้า ตามด้วยพริกป่นโรย น้ำปลาร้านัวๆ หอม ซิมมันก่อน อร่อย ไม่เค็ม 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 กินกับผักสด เออ จิ้มกับผักสด ใส่เยอะๆ ได้นะ ไม่เค็ม เพราะว่าเราไม่ทำเค็ม ปลาดุก เนื้อปลาดุก ระวังก้างเนาะ กินนำกันค่ะทุกคน กินปลาดุกระวังแต่ก้างก็พอ ถ้าใครชอบเผ็ดก็ใส่พริกป่นลงไป ถ้าใครชอบมะนาวก็บีบน้ำมะนาวลงไป กระเจี๊ยบอันนี้อร่อย ปลาดุก กินปลาดุกต้มน้ำปลาร้าอร่อยดี มันๆ น้ำปลาร้าของเราก็ใส่กะปิไปด้วยนะ มันก็จะหอมกะปิ ไม่คาว ยอดกระถินริมรั้ว ถั่วพู กระเจี๊ยบอร่อย มันจะมีสองพันธุ์ กระเจี๊ยบเนี่ย อีกพันธุ์หนึ่งสีเขียวไม่อร่อย พันธุ์นี้อร่อย ปลาดุก แซ่บๆ เด้อ เนื้อปลาดุกมักกิน ปลาดุกซาวน้ำปลาร้าเนาะ ต้มน้ำปลาร้านัวๆ ดีๆ บ่คาว ไม่คาวแล้วก็ไม่เค็ม กินกับขนมจีนไม่เค็ม
เออ
อร่อยดี เป็นอะไร
บ้า
ประสาทไง
บ้า
กินข้าวกับคนปากเวอร์ เว้าดุ
ตายแล้ว
กินกับข้าวคนปากเวอร์ เว้าดุ มากินนำกันเด้อ ยอดกฐินริมรั้วอร่อย เบื่อผักค่ะ จักสิซื้อผักอีหยังมากิน เนื้อปลาดุกแซ่บๆ มันๆ ชอบกินมากเลยนะปลาดุก ยายไก่ชอบกินปลาดุกนะคะ ระวังจะก้างนะ มีก้าง
ใช่ ผสมกัน
ระวังก้าง
เล่นฝาชีแล้ว เล่นฝาชีแล้ว
แซ่บๆ อร่อย กินไปกินมาคือน้ำยาป่า เบิดซ้ำเลยพี่น้องจ้ะ แซ่บๆ บ่เค็มเด้อ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะทุกคน บ๊ายบาย มากินด้วยกันจ้า สวัสดีค่ะ